สิบแปดนาทีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และครอบครัวบันเทิงนะครับก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดเรื่องบันเทิงขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆคุณเอกราช
ค่ะ
ครับ
iPhone หก
อืม
Apple เตรียมโทรศัพท์ iPhone หก ที่มีขนาดบางที่สุดในโลกและหน้าจอที่กว้างขึ้น
โอ
อ้างอิง้เว็บไซต์อิเล็กทรอนิกส์รายหนึ่งบอกนะครับว่า Apple เตรียม iPhone หก โดยมีขนาดบางเฉียบที่สุดของโลกหรือเรียกว่า iPhone Air มีหน้าจอ ห้า นิ้ว ส่วนบนบาง หนึ่งจุดห้า มิลส่วนล่างบาง สาม มิลถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บางเฉียบที่สุดในโลก เหนือกว่าหัวเว่ย เพื่อที่จะผลิตมือนะฮะหัวเว่ย
หัวเว่ยทำสถิติไว้ก่อน
อ่า อันนั้นของจีนนะฮะ อันนี้เรื่องความบางแต่ว่าถ้า Apple ทำแต่ทั้งหมดนี้เป็นเว็บไซต์อิเล็กทรอนิกส์รายหนึ่งเนี่ยคุณเอกราช
อ่า
แล้วอาจจะไม่มีปุ่ม home แบบกดแต่จะแทนที่ด้วยปุ่มแบบ home แบบ touch screen แทน นะฮะ
อืม ถ้าเป็นจริงนี่
คืออันนี้มีประโยชน์น้องไบร์ท
คือ
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบลืมกุญแจบ้าน
อ่า
เอาไปเสียบแล้วงัด <laughs> งัดประตูได้เลย
อ๋อมันบาง
โอ้บางขนาดนั้นเลย
บางเกินฮะ
คุณคุณจะเอา iPhone งัดประตูบ้านเหรอฮะ แล้วก็จะมีอันนี้อ้างอิงว่ามีหน้าจอใหญ่กว่า
ไม่วางซะ
iPhone ห้า เอส นะฮะ แล้วก็เป็นที่คาดการณ์นะครับว่า Apple เนี่ยต้องการจะทำให้ง่ายต่อการใช้และสะดวกในการพกพา
อืม
คุณเอกราชสนใจไหมฮะถ้าจริงนะ
มันจะบางมาก ๆ เลยนะ
จริง
ไม่อันนี้
ลื่นหลุดมือ
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันเป็นข่าวเรื่องเทคโนโลยีนะครับ
อ่า
ผมว่า คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เหอะ
และอย่าเอานะถ้ามา
เออ
เฮ้ยผมผมผมก็ต้องลองใช้ผมจะได้อ่านถูกไง
นั่นไงนั่นไง
นี่ไง
ว่ามีนักข่าวไงมันได้พูดถูกว่าดีไม่ดีตรงไหนไงเล่า
เออ
เออ
โหแต่บางมากเลยนะคะ
แต่แต่เปลี่ยนโทรศัพท์ทุกปีนี่มันก็มันก็
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
นั่นน่ะสิฮะ
นะมันไม่ถูกถูกนะ
คือสักสองปีเปลี่ยนสักทีได้ไหม
ไม่ได้ฮะเพราะการแข่งขันก็สูงฮะแต่ว่าเราผู้บริโภคเนี่ยมันก็ต้องนะมันต้องคิดหน่อยนะ
เออเอาถ้าอย่างนั้นมาเข้าบันเทิงเลยก็แล้วกันเริ่มจากเรื่องคุณบุ๋มไหม
เสียดายตังค์แล้วกัน
ได้ค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะคุณบุ๋มปนัดดาค่ะถ่ายปฏิทินเซ็กซี่ค่ะ ให้กับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็เลยมีกระแสในโลกออนไลน์ค่ะ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีค่ะนะคะเราก็เลยไปสัมภาษณ์พี่บุ๋มนะคะ ที่กองละครบุษบาหน้าตลาดค่ะถึงกระแสนะคะพี่บุ๋มก็บอกว่าก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าตัวเองก็ถ่ายแบบนี้อยู่ทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยอมรับค่ะว่าภาพอาจจะดูค่อนข้างแรงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เรียกว่า save ตัวเองอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยค่ะ ก็เลยไม่ได้กังวลอะไรนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำค่ะ ที่อายุจะ สี่สิบ แล้วนะคะ แต่ว่าดูแลหุ่นได้ขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าก็มีเรื่องที่ทำให้คุณบุ๋มแอบเคืองนิดนึงนะคะ ก็คือมีคนมากล่าวหาค่ะว่าทำงานไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนางสาวไทยที่เคยรับมงกุฎไปแล้วเมื่อ
อืม
สิบสาม ปีที่แล้วค่ะ ซึ่งพี่บุ๋มก็บอกว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงให้คนที่พูดเนี่ยเอาเวลาไปดูแลนางงามรุ่นน้องดีกว่า เพราะว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครด้วยค่ะ อันนี้
อืม
มีเสียงสัมภาษณ์พี่บุ๋มค่ะ
ใช้คำนี้เถอะพี่เป็นมา สิบสาม ปีแล้วคุณไปดูแลรุ่นน้องดีกว่าไหมเอางานให้เขาดีกว่าไหมถ้าคุณจะใช้คำว่างานนางสาวไทยที่เหมาะสมน้องๆมีเยอะค่ะที่จะทำงานนั้นให้นะคะของบุ๋มเองก็ปล่อยบุ๋มทำงานอื่นไปเถอะใช่ไหมมันหลากหลายถ้าเกิดคุณมาบอกว่างานสาวไทยห้ามทำห้ามทำนั่นห้ามทำนี่แล้วให้ทำอะไรเอางานมาสิ ถูกไหมไม่ใช่ให้บุ๋มนั่งปัดฝุ่นมงกุฎอยู่ที่บ้าน มันต้องเลี้ยงลูกครับอะไรที่ไม่เหมาะสม เราก็ระมัดระวังอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็แจกเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่ดูได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณไปดูของมันเองก็แล้วก็มาด่ากันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วค่ะสำหรับงานอย่างนี้เพียงแต่ว่าให้บุ๋มมาคิคุอโนเนะ คุณก็ขำเห็นไหม คุณก็ขำอ่ะบุ๋มไม่รอดแนวนั้นน่ะคุณจะให้บุ๋มทำยังไงล่ะ
อืม
อ่ะว่ากันต่อไป
ค่ะ
ไปดูผู้ผู้ประกวด Miss Thailand World สองพันสิบสาม
ค่ะ น้องแบมเปรมินนะคะ ก็เป็นผู้เข้าประกวด Miss Thailand World ปี สองพันสิบสาม เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งน้องนะคะได้รับการคัดเลือกจากทางช่อง สาม นะคะ ให้ไปประกวด Miss Chinese International สองพันสิบสี่ ที่ฮ่องกงในปีนี้ค่ะ ซึ่งวันก่อนนะคะ น้องแบมเนี่ยค่ะก็มาพบกับคุณประสานแล้วก็คุณประวิทย์นะคะ เพื่อที่จะมาขอพรก่อนที่จะเดินทางไปประกวดค่ะ ซึ่งคุณประสานและคุณประวิทย์นะคะ ก็ให้ Pocket Money เนี่ยแหละค่ะ สามหมื่น บาทนะคะ เอาไปใช้ในระหว่างเก็บตัวค่ะ ก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็บอกว่าให้น้องนะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เอาตำแหน่งกลับมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ ซึ่งน้องแบมนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ทั้งในเรื่องของทักษะการแต่งหน้า การเดินการโพสต์นะคะ รวมถึงการแสดงที่จะนำไปโชว์ด้วยค่ะ นั่นก็คือการแสดงงิ้วแล้วก็รำเถิดเทิงกลองยาวค่ะ แล้วก็ยังต้องฝึกพูดภาษาจีนกวางตุ้งด้วยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะนำไปใช้ในการประกวดค่ะ ซึ่งน้องก็จะเดินทางไปวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ก่อนที่จะประกวดรอบตัดสินในวันที่
ครับ
ยี่สิบหก มกราคมที่ ที วี บี เกาะฮ่องกงค่ะ
เชิญเชียร์กันด้วยนะครับฟังเสียงน้องมีไหม
มีค่ะ
ค่ะ ก็ในวันที่ สิบห้า นี้นะคะ แบมก็จะเดินทางไป
อ่า
ค่ะ น้องก็พร้อมที่จะเดินทางไปประกวดแล้วนะคะ จะฟังน้องอีกรอบไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะมีไหมฮะ
พี่หนุ่ม
คิวมีปัญหา
นี้นะคะ แบมก็จะเดินทางไปที่ฮ่องกงค่ะ แล้วก็วันที่ประกวดคือวันที่ ยี่สิบหก มกราค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ นอกจากจะเตรียมความพร้อมกับตัวเองทางด้านร่างกายแล้วเนี่ย สภาพจิตใจก็สำคัญมาก ถ้าได้กำลังใจจะรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ 大家好，我叫林佩敏，多謝大家支持，新年快樂。พูดว่าสวัสดีค่ะ ชื่อหลินเพ่ยหมิน ภาษาจีน ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นั่นแหละฮะแม่
น้องต้องการกำลังใจพี่หนุ่ยมีอะไรจะให้กำลังใจน้องไหมคะ
นั่นไงวกไปหาพี่หนุ่ยจนได้
น้องเตรียมตัวดีแล้วล่ะพูดได้ขนาดนี้นะ
ฮะ แล้วบอกนะครับว่าปีนี้ช่องสามเรามีสองเวทีย้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เออเออ
Miss Thailand World แล้วก็ Miss Universe Thailand
Universe Thailand ใช่ค่ะ มีสองเวที
อ้าว ไปดูกันต่อเลยนะครับ คุณน้องชายผมสแตมมีอะไรยังไง
กำลังจะมี meeting ค่ะ
อืม
มีค่ะก็คือ
อ๋อ super fan meeting
ใช่แล้วค่ะ ก็หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ ก็มีสแตมเปลี่ยนเดย์ไปแล้วใช่ไหมคะที่สร้างปรากฏการณ์นะคะ ก็ปีนี้ค่ะสแตมก็เลยมาบอกกับค่ายต้นสังกัดนะคะ Love is บี อี ซี Tero Music ค่ะว่าอยากจะจัด meeting กับแฟนคลับนะคะ ต้อนรับในแบบฉบับของตัวเองค่ะ โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ชื่อว่าวันแห่งความเกรียม เกรียมแบบไม่เกรียมเกรียมค่ะ
เกรียมหรือเกรียน เกรียมแบบถูกเผาไหม้จนเกรียม
ไม่เกรียม ใช่ค่ะคราวที่แล้วเป็นวันแห่งความเกรียมใช่ไหมคะที่บอกว่าเกรียมเพราะอะไรเพราะว่านี่แหละค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะเขาจะเหมือนแบบว่าเอา
อ๋อ
ดี วี ดี ของคราวที่แล้วเนี่ยมาเปิดนะคะพร้อมกับนักวิจารณ์ค่ะที่เขาบอกว่าเป็นนักวิจารณ์ส่งเดชฝีปากกล้าและนักเลงคีย์บอร์ดที่จะเปิดเผยตัวเป็นครั้งแรกนะคะเบื้องต้นที่เห็นเลยค่ะก็จะมีพี่บอยโกสิยพงศ์นะคะพี่ไก่สุธีคุณบอยไตรแล้วก็คุณอุ๋ยบูดาเบสค่ะก็คือจะมาร่วมกันเผาสแปมเป็นช็อตต่อช็อตเลยคือเปิดภาพคอนเสิร์ตไปค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าให้วิจารณ์กันเลยของคราวที่แล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าซึ่งหน้าเลยว่างั้นเถอะ
คือเผาจนเกรียมเลย
แต่อย่าเล่นนะอันนี้ต้องเอาจริงนะ
จริงจริงจริง
ไม่ใช่หยอกกันไม่ได้นะเดี๋ยวคนดูผิดหวัง
ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เผากันจนเกรียมเสร็จแล้วนะคะก็จะมีมินิคอนเสิร์ตของสแตมต่อเลยให้แฟนๆได้หายคิดถึงนะคะซึ่ง มีบัตรมาแจกด้วยค่ะอันนี้ ก็คือห้ารางวัลรางวัลละสองใบนะคะซึ่งบัตรเนี่ยมีราคาเดียวคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะซึ่งบัตรนี้นะคะสามารถที่จะแลก ดี วี ดี บันทึกภาพคอนเสิร์ตคราวที่แล้วด้วยซึ่งไม่มีจำหน่ายนะคะ
อืม อ่า
จะมีเฉพาะที่ meeting คราวนี้
อ๋อใบละพันสอง
ใช่ค่ะ
นะฮะบัตรยังไงนะ
ตอนนี้เหลือไม่ถึงสี่ร้อยใบแล้ว
ก็นี่ก็เอาแล้วทำไมไม่เผื่อให้พี่อ่ะ
นี่ไงแบ่งไป แบ่งไปได้ค่ะ
เอามาแบ่งต่อหน้าท่านผู้ชมอย่างนี้
นี่แบ่งไป
อ่ะ ห้าท่านท่านละสองใบแสดงความเห็นตามปกตินะฮะ
ค่ะ
เลือกข่าวที่สุดนั่นแหละวงเล็บว่าที่สุดแล้ววงเล็บอีกอีกวงเล็บต่อเนื่องไปด้วยว่าซอง เอาอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะซอง
เอาเขาสแตมคู่กับซองไง
อ๋อ
อ๋อโถ
หนู
กลัวว่าสแตมจะพิมพ์ยากให้ให้
งงว่าทำไมต้องเป็นซอง
ต้องติดต่อ
ให้วงเล็บว่าซอง
อ่าค่ะ
ห้าท่านบางคนจะงงไม่รู้ไงถ้าไม่ได้ดูช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
เออ
ไม่บอกกันนะฮะวงเล็บว่าอะไรต่อ
ซองค่ะ
อ้าว
ก็ไม่ย้ำอีกทีนึงคุณผู้ชมจะได้นี่ ซึ่งมี
อันนี้น้องชายนะถ้าไม่เกรงใจโอ้น้องจะไม่เผื่อให้พี่ก่อนเลยเหลืออยู่นิดเดียวฟังเสียงหน่อยไหม
ได้ค่ะ
ผมกำลังปิ้งหมูครับผม กะว่าจะให้มันเป็นสัญลักษณ์ในการสะท้อนไปถึงวันแห่งความเกรียมนะฮะว่าวันนั้นคุณสแตมเขาจะเป็นเหมือนแท่งนี้ แท่งนี้ หรือแท่งนี้
พี่ก็พี่น้ำเสียงด้วยอ่ะ จริงๆแล้วนอกจากเป็นโปรเจกต์ล้างหนี้แล้วเนี่ย
ครับผม
คือ คือ เราก็จะตอบแทนท่านอย่างสะสม
อืม
ถ้าเกิดว่ามาช่วยกันล้างหนี้นะครับ
อืมคือท่านจะได้เห็นมุมมองใหม่ที่ท่านไม่เคยนึกมาก่อนว่าผู้ชายคนนี้ที่ท่านหลงไหลเนี่ย มันควรจะหลงไหลจริงหรือ
<laughs> พอแล้วพี่ ผมว่าเราสนุกวันนั้นมาสนุก
ครับผมมาสนุกด้วยกัน
ตีปากสนุกสนานแล้วก็มีดนตรีเล่นให้ฟังแล้วก็
ใช่
พี่ๆก็น่าจะมีการได้ร่วมแจมกันบ้างนะครับน่าจะ
ครับผม อืม
เป็นการ meeting ที่ครั้งแรกในชีวิตเลย
ค่ะ
อ่า
งานมีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมนี้นะคะ ที่ Center Point Studio ลาซานค่ะ
วันอาทิตย์นี้
ใช่อาทิตย์นี้ค่ะสิบสองค่ะ
สิบสองมกราคมที่ Center Point Studio ซอยราชานะฮะ
สตูดิโอ ใช่ค่ะ
จำง่ายๆหลังวันเด็กก่อนวันปิดกรุงเทพ
ค่ะ
อ่ะฮะอย่าลืมวงเล็บนะฮะถ้าท่านอยากได้
<laughs> แล้วต้องรีบไปนะคะ เพราะเดี๋ยวสแตมจะพักงาน สี่ เดือนค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หลังจาก meeting จะทำอัลบั้มใหม่
อ๋อแล้วจะไม่ปรากฏ
อ๋อ
พักสี่
ตัวไม่ไปออกงานอะไรยังไงใช่ไหม
เดือน ใช่อาจจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ได้ยินมา
ติดติด ติดอีตาคนเนี้ยติด
เออ
อ่ะไปดูกันต่อเมื่อวานนี้แอนมิตรชัยมา
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เจอพี่ยุทธใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
สวยเนาะ สวยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
สวยเป็นอินเดียเลย
ค่ะ ก็คือหลังจากที่โด่งดังในวงการบอลิวูดอินเดียนะคะ ก็มีผลงานเยอะมากเลย ทั้งงานหนังงานเพลงนะคะ ก็ล่าสุดที่น้องมาคือต้องบอกว่าสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะคะ นอกจากจะ go inter แบบบอลิวูดแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็บอกว่ามีค่ายเพลงอินเตอร์ระดับโลกนะคะ ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคือค่าย Universal Music ค่ะ ก็ชวนให้ไปทำผลงานเพลงอินเตอร์เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ตอนนี้อัดเสียงเสร็จแล้ว แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ไปเรียบร้อยแล้วค่ะโดยไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี นะคะที่สิงคโปร์แล้วก็อินเดียค่ะ ซึ่งจะปล่อยซิงเกิลนะคะ โปรโมทไปทั่วโลกเลยเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีข่าวดีว่าจะได้เซ็นสัญญากับค่ายนี้ด้วยนะคะ จะได้เป็นศิลปินในสังกัดค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่จะได้ go inter ค่ะ ซึ่งน้องบอกว่านอกจากงานบอลิวูดที่อินเดียเนี่ยจะมีเยอะมากจนไม่มีเวลากลับเมืองไทยแล้วนะคะ งานเยอะแล้วก็ยังมีนักแสดงจีบเยอะด้วย
นักแสดงอินเดีย
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องดูค่ะ
ก็คิดว่าจริงๆก็ดีใจที่ได้มีโอกาสค่ะก็แอนคิดว่าคนเราก็ทำได้ในหลายๆรูปแบบเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นอะไรเงี้ยเพียงแต่เราอาจจะโชคดีตรงที่เราได้ไปเข้าตาผู้ใหญ่ คงหนุ่มๆอินเดียเขาคงไม่หรอกมั้งคะตอนนี้ก็คือแอนกำลัง concentrate ไปในเรื่องของงานมากกว่ายังยังไม่คุยเรื่องหนุ่มๆตอนนี้ มีจีบไหมจ๊ะ เยอะค่ะมีจีบแต่เยอะค่ะแต่ว่าแอนยังไม่ยังไม่พูดอะไรละกันก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนก็เป็นเอ่อเรายังเพิ่งเข้าไปในวงการนั้นยังไม่อยากที่จะไป มุ่งไปในเรื่องอื่นอยากให้คนมองเราในเรื่องของผลงานมากกว่า
นี่แหละฮะ แล้วก็มีข่าวเศร้านะครับทุกผู้ชมครับ อีทึกนะครับหัวหน้าวงบอยแบนด์ซูเปอร์จูเนียร์ บอกลาพ่อกับปู่กับย่าของเขาซึ่งเสียชีวิต ในเหตุการณ์ที่เชื่อว่าคุณพ่ออาจจะเป็นคนลงมือฆาตกรรม โดยภาพสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของเกาหลีใต้นำออกอากาศนะครับเป็นภาพของอีทึกในชุดสูทสีดำเนคไทสีดำร้องไห้เมื่อสมาชิกคนอื่นๆของวงซุปเปอร์จูเนียร์ เคลื่อนหีบศพหีบหนึ่งเข้าไปในรถลีมูซีนสีดำของโรงพยาบาลในกรุงโซลเมื่อวันพุธ ก่อนที่รถจะออกเดินทางมุ่งสู่ฌาปนสถานแห่งหนึ่ง สื่อเกาหลีใต้รายงานนะครับว่าปู่กับย่าของอีทึกถูกพบเสียชีวิตบนเตียงนอน ขณะที่พ่อของอีทึกแขวนคอตายด้วยเสื้อคลุมยาวที่บ้านพักของพวกเขาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา รายงานข่าวอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับคดีนี้ซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับ ระบุว่า พ่อของอีทึกทิ้งจดหมายฆ่าตัวตายเอาไว้ กล่าวเป็นในๆว่า ฆ่าตัวตายหลังจากรัดคอพ่อกับแม่ของตัวเองก็คือปู่กับย่าของอีทึกเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว หนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งในเกาหลีใต้ระบุว่าจดหมายฆ่าตัวตายของพ่อของอีทึกบอกนะครับว่า ผมจะขึ้นสวรรค์พร้อมกับพ่อแม่ของผม มีรายงานว่าพ่อของอีทึกนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและมีปัญหาทางการเงิน ขณะที่พำนักอยู่กับปู่กับย่าของอีทึกก็คือพ่อแม่ของเขาเนี่ยนะฮะ ซึ่งปู่กับย่าของอีทึกก็ยังเป็นโรค เกี่ยวกับสมองเสื่อมด้วยคือจิตเสื่อมเนี่ยนะฮะ แต่ตำรวจยังไม่ออกมายอมรับรายงานชิ้นนี้นะครับ อีทึกวัยสามสิบปีไปรับราชการทหารกำหนดสองปีตามกฎหมายตั้งแต่ตุลาคมปีสองพันสิบสอง แต่ว่าเขาได้รับอนุญาตให้ลาออกจากกองทัพมาร่วมงานศพกับพ่อและก็ปู่ย่าของเขานะฮะ นี่เป็นหัวหน้าวงบอยแบนด์ ซุปเปอร์จูเนียร์ อีทึกครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครอบครัวบันเทิงครับ